สวัสดีค่ะคือสนใจรถที่ขายอะค่ะรุ่น Honda พอดีไม่ทราบว่าขายออกไปยังคะ
ยังไม่ขายค่ะรุ่นนี้พอดีคุณกมลพรสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าเล็งไว้อยู่อะค่ะตัวนี้แบบเข้ากับงบประมาณที่มีก็เลยสนใจ
ค่ะอันนี้จะเป็น Honda City รุ่น อี เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสาม ค่ะ รถเราเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงก็คือ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ออกห้างมาในราคาที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
มีแบบว่าเปลี่ยนอะไรมาไหมคะเกี่ยวกับรถที่แบบมีการชนมาหรืออะไรไหม
เรามีการทำสีค่ะ เพราะว่ามีการทำสีที่กันชนนะคะ แล้วก็เป็นทางด้านปีกด้านคนขับค่ะ เพราะว่ามีการแบบชนนิดหน่อยเราก็เลยไปทำสีให้ค่ะ
ราคาอันนี้ก็คือที่ตกลงที่เสนอมาเลยใช่ไหมคะที่ลงโพสต์ไว้เลย
ราคาที่ลงไว้อยู่ที่สองแสนเก้าค่ะ สามารถต่อรองได้นิดหน่อยเหลือสองแสนเจ็ดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอทราบราคาการดาวน์รถได้ไหมคะแบบว่าการดาวน์แล้วก็ผ่อนแต่ละเดือนแบบว่าผ่อนยังไงแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีของแถมอะไรให้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณกมลพรสนใจนะคะ จะดาวประมาณที่เอ่อสองหมื่นไหวไหมคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละห้าพันไม่มากไม่น้อยเกินไป
สองหมื่นถ้าสัก หมื่นเจ็ดได้ไหมคะ
ห้าหมื่นเจ็ดราคาดาวจะเพิ่มเอ้ยราคาผ่อนจะเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ จะเป็นห้าพันห้าร้อยนะคะ
ถ้าถ้าสมมติเป็นหมื่นห้าล่ะคะโอเคไหมอันนี้
ห้าหมื่นห้าก็จะเป็นผ่อนเดือนละหกพันคุณกมลพรไหวไหมคะ
มีของแถมให้ไหมคะ
ของแถมตัวนี้จะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นแบบว่า ดาวถูก
ได้ค่ะงั้นตกลงที่หมื่นห้าก็ได้ค่ะ
หมื่นห้าแล้วก็ผ่อนหกพันนะคะ
ค่ะ
อันนี้คุณกมลพรเลือกผ่อนประมาณกี่ปีดีคะ
สองแสนผ่อนสักสองปีก็ได้ค่ะ
เป็นสองปีนะคะ
ใช่
เป็นรุ่น Honda City อี เอ็กซ์ สีบรอนซ์เงินนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณกมลพรสนใจนะคะ รถตัวดีนะคะ ระยะทางที่ใช้จะเป็น แปดหมื่นเก้าพันยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ให้สี่เส้นเลยค่ะ แล้วก็ซ่อมระเบระบบเบรกใหม่มาทั้งชุดทั้งคันเลยนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คตลอดทุกปีค่ะ แล้วก็มีการรับประกันหลังการซ่อมข้างนอกตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเลี้ยวจะมีเสียงดังแบบต้องเปลี่ยนยางหุ้มเพลาใหม่ แล้วก็ อาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ถ้ามีปัญหาก็สามารถมาให้เราดูได้ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวตกลงทำสัญญาเลยก็ได้ค่ะแล้วก็จ่ายเงิน วางมัดจำเลยค่ะ
ได้ค่ะ เราจะเขียนชื่อคุณกมลพรจองรถรุ่นนี้ไว้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ